สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมต่อยมวยแบบสมจริง EP ที่ 2 กันอีกเช่นเดิมนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็จะห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับเกมต่อยมวยเดี๋ยวเราไปเริ่มด่านที่ 3 กันนะครับผม มาดูกันซิว่าจะสนุกและมันขนาดไหนนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ดูสิใครจะชนะเอ่ยนะครับใครจะชนะระหว่างผมนะนินจากับอะไรก็ไม่รู้นี่มาเลยมาเลยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงอะเป็นยังไงเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงอะเป็นยังไงครับนี่นี่นี่เอายังไงอะเอายังไงอะยังไงอะยังไงอะเอานี่ต่อยเลยนี่ไอ้นี่เอาอย่างนี้ใช่ไหมนี่เป็นไงอะเป็นไงอะโอ้โหหักกระดูกเลยครับผมเป็นไงสุดยอดหรือเปล่าอุ้ยกระโดดถีบเหรอกระโดดถีบเหรอเมื่อกี้เอาอย่างนี้ใช่ไหมนี่เป็นไงล่ะครับเป็นไงผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะครับผมเสียงอาจจะดังโอ๊ยนี่นี่อย่างนี้ใช่ไหมเอาอย่างนี้ใช่ไหมจัดให้ครับชุดใหญ่เอาโดนไหมเนี่ยโอเคโดนครับโดนนี่อย่างนี้ใช่ไหมเอาอย่างนี้ใช่ไหมนี่เอาอย่างนี้ใช่ไหมนี่เอาอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะนี่เอานี่ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนี่นี่มาเลยมาเลยมาเลยนี่โอ้ยเอาอย่างนี้ใช่ไหมเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วนี่เอาอย่างนี้ใช่ไหมเอาอย่างนี้ใช่ไหมเอาอย่างนี้ใช่ไหมได้แหมเป็นไงล่ะเป็นไงนี่หักกระดูกเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะยอมแพ้หรือยังยอมแพ้หรือยังมามา เย้ เราเป็นฝ่ายชนะ เย้ โอ้ ฝ่ายเรานะครับ ผมเป็นฝ่ายชนะนะ อ่ะ ต่อไปด่านที่4เลยครับ ไป ด่านที่4เลย มา ผมขออนุญาตใช้ตัวเดิมนะ ถึงอาจจะกากนิดนึง แต่ผมก็จะสู้สุดหัวใจครับ มาเลยจ้า มาเลย โอ้โห หน้ายังกับลิงเลยคนเนี้ยเนี่ย มา นี่ หน้ายังกับลิง นี่แน่ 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 เป็นไง นี่ เอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เอาอย่างนี้ใช่ไหม เอาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ เป็นไงอะ นี่ อย่างนี้ใช่ไหม เป็นไง โดนต่อยจนหน้าแดงเลยอะโอ้โห โดนหักกระดูกอีกรอบนึง มา อู้สู้ สู้เหรอ เอาสู้เหรอ โอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ก็สู้ เก่งจริงๆ สู้เก่งจริงๆเลยนะ แกเนี่ย สู้เก่ง โอ้ย โอ้ย สู้เก่งจริงๆเลย นี่ เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ มาเลย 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 รอบที่2ครับ ดูสิ ใครจะเป็น ใครจะไปนะครับ นี่ ขอสับหน่อย โอ้ย โห ตัวปิวเลย หมันไส้ เมื่อกี้ทำไว้แสบมาก นี่ ทำไว้แสบจริงๆ นี่ นี่ เป็นไงอ่ะ อุ๊ย นี่ นี่ เอาอย่างนี้ใช่ไหม เอาอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ย นี่ เอาอย่างนี้ใช่ไหม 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 นี่ เอาอย่างนี้ใช่ไหมอะ เล่นกับใครไม่เล่นนะ นี่ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เมื่อกี้ทำไว้แสบมาก นี่ นี่ เป็นไงอะ มา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อ๋อ จบเกมนะครับผม โอเค ด่านที่ 4 ผ่านไปนะครับ อ่ะ กด 300 เอา อะไรเนี่ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย เริ่มด่านแล้วเหรอ ไม่ อ่ะ เดี๋ยว กดออกก่อน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ย เกมนี้สนุกจริงๆ เลย